ครับก็ขอสวัสดีนะครับยามเช้าๆวันนี้นะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับก็ได้ มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิม หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ มีดของหลวงปู่เทศนะครับวัดสะทะเลนะครับ อันนี้นะครับก็ถือได้ว่าโอ้โหนะครับ เก่า นะครับถึงยุบ ทั้งสองเล่มนะครับเป็นมีด ยุบต้นนะครับ นะครับ มีดยุบต้นรุ่นนี้นะครับนะครับ สมัยก่อนถ้า ผู้ไม่มีฐานะไม่มีเงิน บูชานะครับเขาก็เอาด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ท่านใดมีทุนทรัพย์นะครับ ก็จะเอาด้ามงานะครับ ฝักไม้นะครับแบบนี้นะครับส่วนมากนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นมีดยุบกลางนะครับก็จะเป็นด้ามงาฝักงาส่วนมากนะครับ วันนี้นะครับเอามานำเสนอนะครับนะครับ มีดยุบต้นนะครับนี่นะครับ มีดยุบต้นนะครับเราจะดูยังไงนะครับ นะครับมีดยุบต้นเราก็จะดูที่เนื้อเงินนะครับนี่นะครับ เนื้อเงินจะเปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้นะครับนี่นะครับทำแบบโบราณโบราณนะครับ นี่นะครับ ทำแบบโบราณนะครับทำแบบรุ่นคนรุ่นเก่านะครับ นะครับที่ยังไม่มีเครื่องมืออะไรทันสมัยนะครับ นี่นะครับรัด ปลายงาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเงินนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ เงินเก่านะครับ ก็จะมีคราบไคลเหล่านี้นะครับ ขึ้นมาจาก อายุการใช้งานนะครับ ความเก่านะครับ นี่นะครับเส้นอย่างนี้ก็เป็นเงินนะครับนี่ แล้วก็ดูที่เนื้องานะครับนี่นะครับ นี่นะครับรอยลั่นๆอย่างนี้นะครับงานะครับโอ้โหนะครับ เก่ามากนะครับมีดเล่มนี้นะครับนี่นะครับ ก็ดูทิมเนื้อไม้อีกนะครับนี่นะครับ ไม้ก็จะเหี่ยวจะยุบจะย่นอย่างนี้นะครับนะครับมีดอายุเป็นร้อยปีนะครับนี่ นี่สวยงามนะครับ เป็นเงินนะครับ แผ่นเงินนะครับนี่ โอ้โหนะครับ เจ้าของเขาเก็บรักษานะครับ ตั้งแต่ท่านตาแล้วก็มาถึงรุ่นลูกแล้วก็มาถึงรุ่นหลานนะครับนี่นะครับ เรียกว่าเป็นมรดกตกทอดต่อๆกันมานะครับ ความยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับเล่มนี้นะครับเฉพาะใบในเก้านิ้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูไม้นะครับนะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับ เจ้าของเขาเก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูที่ ศิลปะนะครับ มีดยุคต้นนะครับนี่นะครับแบบนี้จะหายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับนี่นะครับลายกนกผีเสื้อนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ตอกลายนะครับโอ้โหนะครับดูครับ อักขระเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลายกนก สวยงามเลยนะครับนี่นะครับ ลายกนกดอกไม้นะครับสวยงามนะครับโอ้โหดูที่เนื้อเหล็กนะครับนี่นะครับรุ่นเก่าๆอย่างนี้แหละครับ ผมแนะนำนะครับแล้วก็ผมก็ แสวงหาแบบนี้แหละครับนะครับเก่าๆอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับ เก่าๆนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนี่นะครับ หามีดต้องหาเก่าๆแบบนี้นะครับนะครับ เราบูชาไปนะครับก็เพื่อหวังพึ่งพาพุทธคุณนะครับ นะครับไม่ได้เอาไปค้าไม่ขายกำไรนะครับ เราเอาไปบูชานะครับต้องหาเก่าๆแบบนี้นะครับแล้วก็ นะครับสมบูรณ์นะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ ไม่มีอะไร สลับสับเปลี่ยนไม่มีอะไรแตกหักนะครับ นี่แหละครับโอ้โหร้อยกว่าปีอยู่ในสภาพนี้นะครับก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับเจ้าของเขารักษานะครับ นะครับนี่นะครับ สมัยก่อนนะครับเขาจะพกนะครับเหน็บกระเอวนะครับนะครับ คนสมัยก่อนเขาจะพกเหน็บกระเอวนะครับผ้าขาวม้าคาดปุ๊บนะครับ ผ้าขาวม้าคาดพุงมัดนะครับแล้วก็ เหน็บ กระเอวนะครับโอ้โหนะครับ สมัยก่อนนะครับรุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับ นะครับ ภาพยังติดตายังจำได้นะครับนะครับ นี่นะครับอักขระนะครับนะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับอสังวิสุโล ปุสะภุพะนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาอีกนะครับ โอ้โหนะครับ นมะพะทะหรือเปล่านะครับ นะครับ นะครับโอ้โหนะครับสุดยอดนะครับ นี่นะครับ แม้แต่ตรงสันนี้นะครับก็ยังมีนะครับอักขระเต็มเลยนะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นยันนะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับแล้วก็ นะมะ พะทะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลายกนกผีเสื้อสวยงามนะครับเหล็กก็เหล็กรุ่นเก่าอย่างดีนะครับโอ้โหนะครับ เหล็กรุ่นเก่านี่ผสมมวลสารอย่างนี้แหละครับนะครับจะออกดำๆค้ำๆแวววาวเลยนะครับนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนะครับ นี่นะครับนะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับนี่นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เห็นว่าเก่าๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับนะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ นะมะพะทะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับทำน้ำมนต์ขับไล่คุณไสยมนต์ดำพวก ผีปีศาจนะครับนี่นะครับลมเพลมพัดนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับนะครับ เอาไปรักษากันนะครับเอาไปปกปักรักษาคุ้มครองนะครับผู้ใด นะครับ ที่ได้ครอบครองมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับรุ่นเก่าๆอย่างนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ ไปเป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับใบที่เก้านิ้วนะครับยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับท่านใดสนใจเล่มนี้นะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับได้นะครับ นะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับนี่นะครับถ้าอย่างนี้นะครับแท้ด้วยตาเปล่านะครับนะครับ มีดรุ่นเก่าๆอย่างนี้แหละครับโอ้โหนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับเขาใช้กันมีประสบการณ์นะครับนี่นะครับ นี่ด้ามงาโอ้โหนะครับนี่นะครับงาขนายงาทั้งท่อนเลยนะครับปลายงานะครับนี่อย่างนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับอันนี้มีดหลวง พ่อเทศนะครับวัดสะทะเลนะครับนี่นะครับ บางคนบอก เรียกให้มันถูกนะครับ จะเอา หลวงพ่อเทศหรือจะหลวงปู่เทศนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับนะครับ ได้เหมือนกันนะครับหลวงพ่อเทศหลวงปู่เทศก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูนะครับ นี่นะครับคนโบราณเขาจะใช้กันอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าสนิมไม่กินนะครับแล้วก็คงทนแน่นหนานะครับนี่นะครับ ตี พับแล้วก็เจาะรูอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ ทำให้แน่นหนานะครับ เพราะว่า ใช้มาตลอดนะครับ คนรุ่นเก่าเหน็บกระเอวนะครับอย่างนี้นะครับสิบห้านิ้วโอ้โหนะครับ เรียกว่ามีบุญบารมีพอสมควรนะครับถึงจะได้ครอบครองนะครับนะครับ มีหลวงพ่อเทศอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่นะครับมีดยุคต้นนะครับ มีดอายุร้อยกว่าปีนะครับนะครับ นี่นะครับ อาฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับโอ้โหนะครับ ท่านใดได้ไปนี่สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเทศนี้ก็ถือว่านะครับ เป็น อาจารย์ของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับนะครับหลวงพ่อเดิมบวชเรียนแล้วนะครับก็ได้ไปศึกษาวิชาอาคมต่างๆตาม หลวงพ่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังสมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อเทศหลวงปู่สุขอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนั้นนะครับโอ้โหนะครับ เป็นอาจารย์นะครับ ระดับ นะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูภายในนะครับนี่นะครับโอ้โหดูความเก่านะครับปึ๊กเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ไปแวะนะครับ สักการะบูชากราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับไม่ห่างจาก ถนนสายเอเชียนะครับ สายเอเชียนครสวรรค์กรุงเทพนะครับนี่นะครับ ทางมาจาก นครสวรรค์ก็จะเข้ากรุงเทพนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับจะเห็นนะครับวัดสะทะเลนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับเหล็กเก่านะครับรุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ คำๆนวลๆดำๆอย่างนี้แหละครับเหล็กผสมมวลสารอาถรรพ์หลายอย่างนะครับ นะครับ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่โบราณสมัยก่อนนะครับนี่นะครับ นี่เขาใช้กันอย่างนี้แหละครับนะครับคนรุ่นเก่านะครับนะครับ ก็สังเกตในร่องนี้นะครับนะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ มีดรุ่นเก่านะครับนี่นะครับ ที่อยู่ถูก สร้างโดยนะครับ ช่าง ชาวบ้านชาวบ้านนะครับช่างที่มีฝีมือนะครับแล้วก็ ส่งให้กับทางวัด นะครับนี่นะครับปลุกเสก โดยหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลนะครับนะครับ นี่นะครับในด้านวิชาอาคมต่างๆนะครับนี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับนะครับพวกคุณไสยพวกมนต์ดำนะครับปราบ เรียบราบคาบนะครับนี่นะครับพวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ แม้แต่สัตว์ร้ายอสรพิษต่างๆนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูครับ แผ่นเงินปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ เงินโบราณนะครับเงินรุ่นเก่านะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับงาโอ้โหนะครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ นะครับชอบเก่าๆนะครับโทรมานะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาไปบูชากันนะครับ นะครับติดบ้านติดรถติดตัวนะครับป้องกันนะครับ พวกคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจอย่าให้มันมาก้ำกลายนะครับมาใกล้นะครับนี่นะครับ เพราะว่าพวกนี้โดนแล้วมันหาที่แก้ยากนะครับอ่านะครับหาถอนยากนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับพวกปล่อยของเรียนของต่างๆนะครับ เราต้องมีของรักษาป้องกันไว้นะครับนะครับ ครอบครัวเราก็จะได้อบอุ่นนะครับนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับนี่นะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันรุ่นเก่าๆเลยนะครับมีดหลวงปู่ พ่อเทศวัดสะทะเลนะครับและ มีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ นำมาเสนอ นะครับ เอามาเสนอให้นะครับเพื่อความตัดสินใจที่ถูกต้องถูกทางนะครับ นะครับจะได้ไม่ได้ไปหาของใหม่ๆกันนะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะนะครับ นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับก่อนตัดสินใจนะครับนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ